แต่ต้นแมวน้อยคัก มากัดคักกัดแหน่กัดจนว่า งวดก่อนก็มากัดเทื่อหนึ่งก็รักษาแผลเซาแล้วมากัดซ้ำอีกเทื่อสองแผลเลยใหญ่กว่าเก่าเลย งวดก่อนนี่ซั่วสิเซาก็ตั้ง3 เดือน งวดนี้มากัดทับอีกแล้วกัดหม้องเก่าอีกแล้วโอ้ย เหลือโตนแรง สวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เหลือโตน แมว ข้าว สวัสดีค่ะ10 ล้านดวงใจมาแล้วมังคุดวิดีโอ ขอบคุณหลายๆเด้อ Merry Christmas พี่น้องขอบคุณหลายๆมันเป็นกำลังแรงใจให้ โชคดีมีชัยปีใหม่ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเงินทอง ร่ำรวยเงินทองโชคหมานโชคหมานพี่น้องเอ้ย โชคหมานโชคหมาน สวัสดีค่ะ14 ล้านดวงใจโอ้ย เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยอั่น เตารีดเลยสิดาดมือ รีดผ้าให้นายเหลืออยู่บ่กี่โตดอกใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มาหั้นก็ไปตำบักหุ่งให้เขากิน เขาสิกินตำบักหุ่ง14 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ อันรวยไปด้วยกันจ้า <laughs> สาธุ <laughs> สมพรปากเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> จนมาโดนแล้วบ่รู้จักคำว่ารวยดอก <laughs> คำว่าจนนี่บ่ต้องถามหาเลย <laughs> จนจนรู้จักว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดแล้วล่ะคำว่ารวยนี่บ่เคยได้ยินจักเที่ย บ่เคยจักเที่ยเลยพี่น้อง อันนี้ล่ะโชคสิเข้าข้างข้างเรือนเราสิเอน <laughs> โคกเข้า <laughs> คำโบราณเพิ่นว่าโชคเข้าข้างข้างเรือนก็สิเอนพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ12 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ ให้ได้รวยจักเที่ยแหน่พี่น้องได้ไปหาย่างแจกพี่น้องคือเขาแหน่ เห็นเขาแจกพี่แจกน้องแจกผู้นั้นแจกผู้นี้ ยืนเทิงรถหว่านฮอดเงินพู้นน่ะ เห็นเขาเจ้าลงคลิปลงหยัง ปานใดน้อสิฮอดตาเจ้าของสิได้ไปแจกพี่แจกน้องว่าซั่นดอก แจกให้เขาเจ้า <laughs> ผู้ข้ามักแจกเนาะ ให้ได้แจกในไคเด้อ หวัดดีค่ะ คุณน้ำใส ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณน้ำใส น้ำใส น้ำใส ขอบคุณเด้อ โชคดีมีชัยพี่น้องเอ้ย ปีใหม่นี่ก็ให้ร่ำๆ รวยๆ เงินทองสู่ผู้สู่คนเด้อ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง ให้ได้ไหลมาเทมา มีบาท มีบาท มี 2 บาทก็ดี เออ แม่นอยู่ <laughs> 2 บาทก็รวยเนาะพี่น้อง พี่ได้เห็นบ่ <laughs> พี่ <laughs> ถังเงินข่อย <laughs> ถังเงินข่อยอยู่ทางหลัง <laughs> หวัดดีค่ะ บ่าวเขียว ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวเขียว เอาบ่าวเขียวลงไลฟ์แล้วติ ประเด็นมาขึ้นไลฟ์ <laughs> ประเด็นนั้นไปเบิ่งแล้ว ประเด็นเลยมาขึ้นไลฟ์นั่นเด้ <laughs> สบายดีคุณแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวเขียว ขอบคุณ 12 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ 12 ล้านดวงใจ ที่มาขึ้นไลฟ์ โชคเข้าข้าง ข้างเฮือนคือสิเอ็นคือเขาว่าน่ะ <laughs> คำโบราณเนาะพี่น้องเนาะ